หมายเลข
ได้
เคยไหมเคยได้ถ่ายรูปคู่กัน โอ้ร้องทุกอนู
ได้ว่ะ
มาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้ว
หมายเลขที่ออก หมายเลขที่ออก
ไอ้เหี้ย
ได้เร็วได้เร็ว
ถ่ายรูปถ่ายรูป
เอาไปถ่ายรูป
เย้เหี้ยไม่ไม่ มันหนาว เอาเอามา
เอาตั้งน้ำก่อน
เออ
ออกแล้ว
ยังไม่ได้อะไรของมึงเลย
เหมือนรู้กันนะว่าคืออะไรอ่ะ
ไม่ได้นะได้ของพี่เบียร์ไม่ได้นะได้เลย
อันนี้คืนแล้วนะ
โอเค
เก็บ
อันนี้อันนี้
เก้าเก้าเพราะว่าอันนี้
เคยไหมเคยได้ถ่ายรูปคู่กัน
ไม่อยากให้หยิบที่มาถ่ายรูปเลย
เก้า
อันนี้อันนี้
อันนี้ตัดแปะมานี่ไง โอ้ร้องทุกอนูเลย
มันจับเงียบเลย
เออใช่ว่ะ หนึ่งสองสาม
เร็วนี่แล้วแก้วพร้อมสิ
ห้าครับ
เฮ้ย
เนี่ย
ใช่เหรอ คืออะไรวะ
แล้วได้คนไม่ดื่ม
เอาแล้ว
ไอ้เอากลางข้างหนึ่งข้างหนึ่งเอ้ย
เออ
เอาจับไม่โดน
เบอร์หก เอาพี่เบียร์ของใคร
ปอ
ปอปอ
เรียบร้อย
ปอซื้ออะไร
รู้กันทั้งนั้น
นี่ห้าม
เป็นน้องกล้องอยู่นี่เบอร์สี่
เอ้าเอาไว้ไปถ่ายรูปกับมันนี่
เฮ้ยเฮ้ยนี่ได้สองคนแล้วนะแล้วเหลือแค่สองคนหนึ่งสองสาม เอครับ
เหมือนกันเลย
เฮ้ยเฮ้ยไม่ใจตรงกันด้วย
นี่ไม่ไม่กูเกือบซื้อยี่ห้อนี้แล้ว
เอา มึงแกะเอาได้แล้ว
เฮ้ย
อ๋อนั่นน่ะ
ด้วย
ของแม่ของแม่
กูอ่ะ
หน้าของไอ้ปอ
หมวกไม่แต่ของกู
ของปอแกะเสร็จยังนะไม่ใช่มีดแล้ว
ฉัน
ใหญ่ไหม สวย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 
เหมือนอันสีครีมของเขาไง
เออ
คู่อ่ะเขาใส่คู่อ่ะ
เอ้ยเหมือนกัน
เอ้ยได้ว่ะ
เย็ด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 
ได้เลยได้เลย
ไอ้ปอ
อะไรอะไรอะไร
ร้องไห้เลย ร้องไห้เลย
คืออะไรอ่ะ
เชื่อเลย
ของใครของไอ้ปอ
เออ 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 เพราะว่าเดี๋ยวถ้าเลยจากวันนี้ไปแล้วมันจะไม่ได้ใช้
ถ่ายรูปนี้
เฮ้ยได้ใช้ได้ใช้ได้ใช้
เอออันนี้ได้ใช้จริง
ได้ใช้อันนี้สวยเลยเนี่ย
ดีนะ
ลายมีกิมเอา
ดีนะ